ไปดูที่จีนฮะที่เราคุยกันว่าเราจะอัปเดตจีนกันนิดหนึ่งนะ CNBC ก็รายงานก่อนเลยผมเปิดที่ฝั่งตะวันตกก่อนนะครับ China report double digit plunge in July export and import นะครับ missing expectation ก็แน่นอนครับการนำเข้าการส่งออกลดลงนะผมบอกในต้นสัปดาห์แล้วว่าสัปดาห์นี้นี่คือหนึ่งในตัวเลขที่คุณจะต้องจับตานะครับ ตกลงนะครับ worse than expected นะครับ worse than expected อย่างไรนะครับเราไปดูฮะนี่ฮะ export fell นะครับ by 14.5 นะครับตก 14% นะครับ in July from year ago นะครับ year on year เทียบเดือนเดียวกันกับปีที่แล้วนะครับจุดนี้ export ตกลง 14.5 import ล่ะตกลง 12.4 นะครับโดยปกติเนี่ยเวลาเราพูดถึงimport ที่น้อยลง import ที่น้อยลงก็จะบ่งบอกถึง demand ที่น้อยลงเช่นเดียวกันนะส่วนใหญ่ก็จะตีความกันแบบนั้นนะก็จะมีวิธีการตีความ หลายๆแบบแล้วกันแต่ส่วนใหญ่เอา basic เลยก็คือ import น้อยก็คนในประเทศก็อาจจะบริโภคน้อยหรือเปล่านะครับตกลง 12.4% ไม่น้อยนะฮะบ่งบอกถึง การชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนหรือเปล่านะที่เราคุยกันมาตลอดคุยกันมาตั้งเป็นหลายสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็ดู export เนี่ยจีนเองก็ประสบปัญหานะ ไม่ว่าจะเป็น1นะ demand ของฝั่ง ตะวันตกนะฝั่งอเมริกาก็เริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับแล้วก็ไม่ค่อยจะ เรียกว่ามี demand มากเท่าไหร่นะการสั่งสินค้าก็น้อยลงนะครับประกอบกับเนี่ยฮะประกอบกับอาจจะมีการกีดกันการค้าเล็กๆด้วยนะครับการกีดกันการค้าหลายๆเรื่องประกอบกัน export ร่วงนะครับ 14.5% เป็นภาพที่ไม่ดีมากๆสำหรับจีนนะครับถ้าบอกว่าดูตัวเลขแค่2ตัวนี้นะ จีนหวังพึ่งการส่งออกนะครับเพราะว่าเป็นโรงงานโลกอยากจะให้ประเทศอื่นซื้อของเราเยอะๆนะครับปรากฏว่า ซื้อน้อยลงซื้อน้อยลงเนี่ยไม่เป็นไรนะครับสิ่งที่แก้ไขปัญหาได้ก็คือ เราก็ต้องให้คนในประเทศ เพิ่มการบริโภคนะครับปรากฏว่าคนในประเทศก็ดูจะบริโภคน้อยลงอีกใช่ไหมนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ น่าสนใจนะและจีนจะต้องฟันฝ่าเรื่องนี้ไปให้ได้นะครับ ค่อนข้างเป็นที่แน่ชัดนะสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างเป็นที่แน่ชัดตัวเลขต่างๆหลักฐานต่างๆโมเมนตัมต่างๆที่เราอ่านข่าวกันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการขยับของแบงก์ชาติแล้วก็หลายๆเรื่องนะครับ คิดว่าน่าจะมีอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่แค่ ลองวิเคราะห์คาดการณ์ไปคร่าวๆก่อนนั้นคิดว่าน่าจะมี stimulus ในเร็วๆนี้นะ การกระตุ้นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแบบหนักๆมันน่าจะโผล่เข้ามาเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อบางโปรเจกต์นะหุ้นบางตัวเหรียญบางตัว ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะฮะดูดีๆ ก็ไปศึกษาหน่อยนะบางทีผมก็ไม่ได้ศึกษาเหรียญทุกตัวเหรียญจีนก็ไม่ใช่ว่าดีทุกตัว ต้องไปดูหลายๆตัวนะฮะอ่ะประมาณนี้นะก็เตือนไว้ก่อน อันนี้คือรายงานของฝั่ง CNBC นะครับก็ไม่ค่อยดีแล้วกันนะไม่ค่อยดีตกลงอุตลุดเลย และยังไม่รู้ว่าจะกลับตัวยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองฟังบางช่วงบางตอนนะประมาณ 3 นาทีของCNBC นิดหนึ่งนะโอเครอโฆษณาหน่อย <laughs> เมื่อวันเสื้อส้มได้ผลอะได้ผลเดี๋ยวเราไม่ได้ดู <laughs> อ๋อโอเคมันขึ้นใช่ไหมเออใช่ใช่
After a pretty significant reopening boost in first quarter, it's pretty clear that they're fighting some deflationary pressures. And it's quite possible that for the July CPI number that's going to come out pretty soon, we might see an outright deflation number. So basically slightly negative inflation compared to a year ago.
ก็บอกว่าจีนอาจจะเจอประสบปัญหาเงินฝืดนะ ไม่ใช่เงินเฟ้อนะ deflation นะครับเงินฝืด น่าสนใจนะ ใช้คำว่าเงินฝืดแล้วในช่วงเวลานี้นะ หลังจากนี้เป็นต้นไปไทม์ไลน์จะต้องเจอแบบนั้น
And that's really what matters for the economy, we think. We're talking about an economy where demographic profile is becoming more challenging. And as we highlighted just before, the geopolitical environment will even get worse next year because the U.S. is now entering a presidential election season. So it's really important for them to put forward a credible reflation plan in which they use inflation as a bit of cushion. Right now, markets still debating on how effective the current package that put forward by the leadership could be. And it makes sense that the markets are struggling to find a direction at the moment, but we do think they're going to come up with a slightly more concrete measures in the coming weeks.
But you think, I mean, you think they're going to go deflationary almost immediately?
In July numbers, for sure, the CPI inflation will be negative in our view, because ex-factory prices, if you look at them, are deeply negative. So that's going to affect the goods numbers. So
ก็มีการคาดการณ์เลยนะว่า July number นะ เดี๋ยวได้เจอแน่นอนนะ deflation นะ CPI จะ negative โอ้โห จะ negative นะคนอื่นเขาแก้เงินเฟ้อกันเงินเฟ้อยังสูงแก้มาที่ 2%นะครับ จีนแตะมาที่ 0 แล้วกำลังจะติดลบแล้วนะครับ CPI ติดลบก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ มันคือการบอกว่าเงินฝืดนะ เงินฝืดคนก็แถมเศรษฐกิจไม่ดีไม่คือต้องทำตรงกันข้ามกับอเมริกาเลยนะ ถ้าคนละเรื่องเลยนะครับ อันนึงต้องเพิ่มดอกนะ อันนึงลดดอกนะ อันนี้ต้องลดดอกแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจรัวๆเลยนะ ให้มีการเช่าซื้อบ้านนะให้มีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะฮะ
The July CPI inflation will be slightly negative. Now, we still expect the inflation numbers to rebound a little bit toward the end of the year, but the risk around the scenario has risen, given the weak inflation numbers so far, with the deleveraging dynamic for the consumers and private businesses.
ตกลงเยอะเลยนะครับ CPI
So it's very important that the leadership pushes back pretty hard
มาที่ 0% นะเดือนที่แล้วอ่ะ
and achieve at least a level of positive inflation going forward.
Okay, what if Right now,
มาที่ 0% นะครับ และที่กำลังจะประกาศ CPI รอบล่าสุดเนี่ยถ้าลงมาติดลบนะน่าสนใจเทรนด์ก็คือลงนะครับแต่เมื่อกี้นักวิเคราะห์เขาบอกแล้วนะว่าอาจจะมีการเด้งขึ้นบ้างนะในประมาณช่วงปลายปี แต่ว่ามองแล้วมันเหมือนเทรนด์ลงยังไงก็ไม่รู้นะฮะประมาณนี้นะ
Because we're seeing that deflationary fear, and you mentioned input prices, and we know they're in the hole. But what if we do get any kind of substantive stimulus, and even if it's just what people don't necessarily want all that much, in terms of more infrastructure, more and more substantive money going into the system. The impact that would then have on commodity prices would be significant, because right now commodity prices are betting on a recession. So we've got crude prices that are on an upward run and all these measures that are being put into place by OPEC to constrict supply. We've got then, if that was to be the case, base metals and the like will absolutely start ripping. Is that not inflationary enough in terms of what that could then mean for China manage to eke out of deflation a little bit, because obviously all the prices would have to go up, and then I suppose the requisite impact that could have more globally.
โอเค นานเกินนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็น่าสนใจว่าจีนกำลังจะเข้าสู่ช่วง deflationary นะครับ แล้วก็ถ้าตัวเลขออกมาติดลบอย่างที่คาดการไว้เนี่ย น่าสนใจหนักเข้าไปอีกนะครับ คนหนึ่งอยากจะแก้มาที่2นะฮะ อเมริกาอยากแก้มาที่ 2 จีน <laughs> ติดลบแล้วนะ อยากจะไปที่ 2 เหมือนกันนะ แต่คนละท่านะ อยู่คนละฝั่งนะ อยู่ติดลบแล้ววิ่งไปหา 2 อีกคนหนึ่งอยู่ด้านบนนะ4แถว 5 จะวิ่งลงมาหา 2 นะฮะ คนละเรื่องเลยนะครับอ่ะดูกันต่อไปครับนะตลาดหุ้นอเมริกาแดงคริปโตอย่างเขียวถูกต้องนะครับ ก็แน่นอนครับเมื่อเกิดภาพไม่ดีกับธนาคารนะอย่างเช่นแบงก์ต่างๆเนี่ยมันก็เขียวนะครับ มันก็เป็นภาพเขียวของคริปโตอยู่แล้ว แต่สังเกตนะ เขียวคริปโตก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทะลุกรอบนะ มันอยู่ที่กรอบเดิมนะเขียวแค่ประคองเฉยๆสุดท้ายก็ยังไม่มีคนกล้าซื้อขึ้นไปนะครับ แต่ว่าแน่นอนมันเป็นภาพที่ดีของฝั่งคริปโตนะเวลา traditional finance ดูจะมีปัญหาเนี่ยคริปโตมันค่อนข้างจะแข็งอยู่แล้วนะ ไม่ยอมลงนะตราบใดที่ธนาคารยังดูปวกเปียกอ่อนแออะไรแบบนี้อยู่นะคริปโตมันก็ลงค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะฮะ มาดูฝั่งจีนบ้างนะครับ ตัวเลขเดียวกันนะตัวเลขเดียวกันนะครับ มีการวิเคราะห์ครับบอกว่าตัว Export กับ Import เนี่ยลดลงนะเพราะตัวเลขไม่โกหกใครเนาะมันก็ลดลงนะแต่เหตุผลที่ฝั่งจีนอธิบายน่าสนใจนะครับ บอกว่าdemand ไอ เขาเรียกว่าอะไรดี ตัวเลขที่ตกลงนะครับของฝั่งจีนที่ดูจะมีปัญหาเนี่ย มันไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับที่ Export มันน้อยนะครับเขาบอกว่าเนื่องจาก developing country ดูนะเหตุผลของฝั่ง Wall Street จีนนะบอกว่า Developing country นะครับรวมถึงประเทศแถวๆอาเซียนนี้ด้วยนะครับ มีการ สร้างโรงงานอะไรอย่างนี้ดีกว่า สร้างโรงงานนะเป็นภาษาชาวบ้านสร้างโรงงานสร้าง supply chain ของตัวเองนะครับทำให้ลดการนำเข้า ดูนะเหตุผลนะลดการนำเข้า <laughs> จากฝั่งจีน ให้มันลดลงนะครับแต่จริงๆแล้ว demand ยัง strong อยู่ demand ของประเทศเหล่านี้ยัง strong อยู่แต่ ไม่นำเข้าจากจีน เลือกที่จะผลิตเองอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ไม่รู้นะ แล้วแต่ใครจะมองยังไงนะฮะอันนี้เขาก็พยายามพูดอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะฮะโดยที่ตัว Import ก็เช่นเดียวกันนะครับ Import เนี่ยเขาก็มองว่าไม่เกี่ยวหรอก demand ในประเทศก็ยังแข็งแกร่งอยู่ ไม่ใช่ว่า demand ในประเทศน้อยลงนะครับ แต่ มันเป็นเพราะว่าคุณไปเทียบกับฐานที่สูงมากกว่า มันเป็นประมาณนั้นไปนะฮะมันเป็นเพราะว่าคุณไปเทียบกับฐานที่มัน สูง เขาเรียกว่าอะไร ฐานที่แบบสมัยก่อนที่ราคาน้ำมันมันกำลัง peak ๆแล้วคุณก็ไปเทียบกับฐานแบบนั้น อันนั้นมันก็ต้องมีการบริโภคดูค่อนข้างเยอะ ตอนนี้น้ำมันมันตกลงมาแล้ว เพราะฉะนั้น ตัวเลข Import ไอ้ที่มันลดลงเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนถึง demand ที่น้อยลงในประเทศเลยนะเห็นไหม มันตัวเลขเดียวกันนะ อันนึงบอกว่ายังดูดี ถ้าดูฝั่งตะวันตกก็บอกว่าจีนแย่แล้ว การบริโภคน้อยลงนะครับ แล้วก็ส่งออกน้อยลงนะอาจจะเป็นเพราะการกีดกันการค้าอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าฝั่งจีนเองเนี่ยกลับอธิบายของตัวเองว่า มันเป็นเพราะว่าประเทศ developing country นำเข้าน้อยนะนำเข้าจากจีนน้อยลงอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็ถ้าจะพูดให้แฟร์ ก็มีบางส่วนนะ แต่ว่าถ้าจะโทษ developing country ทั้งหมดอะ เป็นต้นเหตุที่ทำให้ ไอ้ export number ร่วงลงเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่นะ อาจจะต้องไปดูตัวอื่นด้วยหรือเปล่านะ มันไม่ใช่แค่เพราะ developing country ด้วยนะครับ แต่ยอมรับนะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนจีนเองนั่นแหละที่ออกมาเปิดโรงงานนอกประเทศนะ โดยเฉพาะยิ่งฝั่งอาเซียนนะ developing country นั่นหมายความว่า มันก็ลด การพึ่งพาลงไง มันก็ไม่ต้อง นำเข้าจากจีนนะ จีนก็ไม่ต้องส่งออกมา เพราะว่ามาผลิตที่นี่แล้วอะไรแบบนี้นะ มันมีอยู่ แต่ว่ามันนั่นมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรือเปล่านะที่มันตกลงเยอะขนาดนี้นะ อันนี้ความเป็นส่วนตัวหมดเลย <laughs> ส่วน Import เนี่ยยังไงก็ตามมันก็ต้องมีผลบ้างแหละ demand มันต้องมีลดลงบ้างแหละ จะบอกว่าไม่ลดเลยมันก็ไม่ได้เพราะตัวเลขมันก็ ฟ้องฟ้องกันอยู่นะ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะฮะก็อันนี้คือ original แล้วมันเป็นภาษาจีนแบบนี้ <laughs> แต่ว่าอ่ะเราก็มาไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็เสพสื่อที่เป็น ภาษาจีนด้วย <laughs> เสพสื่อในจีนด้วยนะ จะได้แบบว่า แฟร์ๆนะ <laughs> ดูหลายๆฝ่าย อ่ะไปดูต่อนะครับสำหรับ ข่าว Bloomberg นะครับ ยังไม่จบเรื่องจีนนะครับ จีนก็มีการstudy นะครับ Banker Force นะฮะ to study Xi thought as party tighten grip นะฮะ ก็ต้องบอกว่ามีเรื่องecosystem แล้วกันนะครับ ที่พยายามนะจะให้บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ยังไงดี หลายคนก็เรียกว่า study session <laughs> เรียกว่าอบรมแล้วกันนะ อบรมบริษัทนะฮะ คือมีการบังคับ บังคับแล้วแกมบังคับแล้วกัน ขอร้องเชิญแกมบังคับนะ ให้ บริษัทต่างๆเนี่ยมีการจัดอบรมพนักงานดูเนี่ยจัดอบรมอะไรเอ่ย จัดอบรมเรื่องความคิดของสี <laughs> ความคิด ของสีจิ้นผิงแล้วกันนะสี thought นะฮะ สีจิ้นผิง thought become เขาเรียกว่าอะไรดี ไปอบรมพนักงานอะเรื่องของหนังสือเล่มแดงอะไรก็ว่าไปนะฮะผมไปที่ แม้กระทั่งผมไปที่จีนนะหลายๆบริษัทเนี่ยก็จะมีหนังสือเล่มนี้อยู่นะวางอยู่ตามที่ต่างๆนะครับตามห้องรับแขกอะไรให้อ่านอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะไลฟ์นะผมไปแล้วผมก็นั่งอ่านแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยว ว่างๆพาไปอีกทีจะไลฟ์แล้วก็เปิดให้ดูว่าหนังสือมันเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่ได้หยิบกลับมาด้วยนะ แต่ว่าก็ประมาณนั้นนะครับของ หนังสือความคิดของสีนะครับสีจิ้นผิงก็มีการอบรมพนักงานเรื่องความคิดของสีอะไรเงี้ยเพื่อจะให้ บริษัทต่างๆเนี่ย ดำเนินนโยบายไป ในนี้เขาใช้คำว่า <laughs> ในนี้ก็ใช้คำก็ค่อนข้างนิดนึงนะ ใช้คำว่าเพื่อ เอาใจนะเพื่อเอาใจ Communist Party แล้วกันนะบริษัทที่ยอมทำเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับประมาณนี้สำหรับ ข่าวที่บูมเบิร์กรายงานนะนี่ผมอ่านตามบูมเบิร์กนะ ตามนั้น <laughs> ดูต่อนะครับChina Trade นะครับ de-risking reshore effort shift away at export foreign ก็เป็นการรายงานตัวเลขเดียวกันนะครับของฝั่งฮ่องกงนะเห็นไหมว่าตะวันตกรายงานอย่างหนึ่ง จีนแผ่นดินใหญ่รายงานอย่างหนึ่งฮ่องกงรายงานอย่างหนึ่งนะครับตัวเลขเดียวกันครับนี่ทางสื่อฮ่องกง South China Morning Post นะครับมีการพูดถึงตัวเลขการหดหายนะของ Export ตกลง 14.5% ซึ่งเมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับแล้วก็ตัว Import เนี่ยก็ตกลงเช่นเดียวกัน 12.4% นะครับการวิเคราะห์ของฝั่งฮ่องกงจะค่อนข้างคล้ายๆกับฝั่งตะวันตก ซึ่งก็มองไปในทิศทางที่ economic downturn เห็นไหมครับ economic downturn นะ the trend of supply chain นะครับ reallocation นะครับก็คือ supply chain เนี่ยมันเริ่ม shift ออกจากจีน จะซื้อของบางอย่างไม่ต้องซื้อจากจีน ซื้อจากบางที่ก็ได้นะ supply chain เริ่มกระจัดกระจายไปยังที่ต่างๆนะครับทำให้ export ลดลงหรือเปล่านะแล้ว global economic downturn ด้วยนะครับก็มองไปเรื่องเศรษฐกิจที่ลดลงนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนี่คือฝั่งฮ่องกงเขามองนะผมก็พยายามหยิบมาให้ครบทุกด้านนะเพื่อเพื่อนๆจะได้เก็บประโยชน์ได้สูงสุดนะครับจากทุกๆข่าว โอเค งั้นจีนในความคิดส่วนตัวอันนี้พูดเองนะฮะยัง ยังดูไม่ดีอยู่นะ ตัวเลขมันติดลบแบบนี้จะบอกว่าดีมันไม่ได้นะฮะ ถึงจะไปพูดว่า <laughs> มันเป็นเพราะว่า developing country เนี่ย แต่ว่า มันตกลง 14% อ่ะ มันไม่ใช่ตกลงแบบ digit เดียวนะ 2 digit เลยนะ มันยากที่จะบอกว่ามันดีนะฮะ มันมองตะแคงมองไงมันก็ต้องบอกไม่ดีนะก่อนนะ เพราะว่า export มันน้อยอ่ะนะ ส่งออกน้อย นำเข้าก็น้อยนะฮะ ปริมาณการบริโภคก็น้อยลงแล้วกันนะครับ